ไม่ได้อยู่นะ
หรอ ไปจาวิเดียมีรถสี
ครับสวัสดีครับพี่
มาที่แลนด์มาร์กหน่อยครับ
แลนด์มาร์คอยู่แลนด์มาร์คครับพี่
คามาโชไงเพื่อน
SMD
โอ้โห
SMD อ๋อโอเคครับ
เออมันบอกมันมาว่าผมนี่ขายทับที่ได้ไงมาขายทับที่ได้ไงผมก็เล่นดิ
รถนีออนไปก็ได้ นีออนเบิกรถให้หน่อย
โปรเดี๋ยวไป เนี่ยมีพี่มีให้ติวมีดให้หน่อยทิกเอาให้เป็นแบบก่อนที่20
เฮ้ย เนี่ยผมเกรงใจเขาก็ต้องลั่นแกงของเขาเนี่ย
คือเดี๋ยวตอนช่วงรีอะไรเงี้ยเองก็ไปเล่นเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยที่คอมมูไงปกติรีเองก็เข้าคอมมูอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออก็แวะไปเล่นกับน้องมันให้พี่หน่อย
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
เอาแบบโหดๆเลยนะเอาแบบไม่ให้ชนะสัก win เลยนะ
เลย
จนกว่าฝึกจนกว่าจะชนะโอเคปะ
อ๋อได้ครับพี่
จนกว่าเขาชนะเองได้ win หนึ่งอะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
โอเคครับ
อย่าประมาทนะผมเป็นนะ
โอเคได้ครับ
ๆเออ
ให้ฝึกทิกด้วยใช่ไหมครับ
เออช่วงรีอะไรเงี้ยน้อง
ได้ครับผมถ้าเป็นช่วงรีนี่ผมวางเลย
ช่วงรี จะได้ไม่ต้องกระทบกับใครสักคนไงจะได้กระทบกันแค่ช่วงรีนิดเดียว คนละ10-20 นาทีเนาะ
ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าถ้าฝึกเยอะมันจะเป็นกดดันตัวเองอะ
อืม
วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงอะ
ก็เดี๋ยวผมสอนมีดพี่แล้วพี่ชายสอนผมพูดอะไรนะพี่เปลี่ยนมีด
เขาจะ
โอ้ย
ให้เอ้ยเขาจะคุยกับเองด้วยลองถามดู
ใช่แล้วเฮียกับแกงเฮียว่างบอแบบผมอยากซ้อมด้วยอะถ้าเราได้ซ้อมมันเลย
อ๋อซ้อม21เหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมหาวันให้ครับ
ได้ครับผมขอเบอร์เฮียอีกรอบนะ
ได้ครับผม
นี่ละอาจารย์ฝึกมีดอีกคนหนึ่ง
16004ครับ
ก็ไปเนี่ยคนเนี้ยสองคนเนี่ยคู่หูเราเนี่ยใช่ไหม
นะครับคนที่เทรนให้ผมส่วนมาก
ก็เลยฝึกให้แลนลุงมันฝึกอะจะได้เป็นเร็วๆลืมไป
สวยเลยเฮีย
ทำอะไรแถวนี้อะน้อง
พี่ชายนายเจลไปส่งผม
เดินเล่นกันครับพี่ มันไม่มีอะไรทำกันแล้วครับเดินเล่นเฉย
อ๋อ นี่ยังไม่มันไม่เร็วๆนี้นะ มีอีกหลายวันเลยนะ อ๋อ
เพิ่งคุยกับวิลลี่ไปเมื่อกี้ครับว่า เดี๋ยวจะเคลียร์สล็อตก่อนเพราะว่าดูจากทรงละถ้ามันจะไม่มีอะไรเดี๋ยวมันจะเหงา
อืมใช่ใช่ก็ มันยังไม่มีประกาศออกมานะ
ครับพี่
เอออย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
แลน
เลี้ยงกันไปก่อน
แลน
เดี๋ยวจะเหงากัน
มีคำถามจะมาถาม คำถามมีอยู่ว่า
ปลา
ไก่กับไก่ อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่กับไข่ยังเกิดก่อนกันสละไอไม่มาไล่
ไก่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
ตะเลนเจ้าชู้อันนี้เรื่องจริงไหมครับ
วิ บ่มีดอก
ไอ้ดาวิดเอย รักเดียวคอสามที่หรือเปล่าครับอันนี้คุยได้คุยสามคนไหมครับ
บอ บ่ใช่
เอางี้คนนอกไม่รู้คนในรู้มือ
อ๋อ
แต่ตะเลนโกไม่ได้ตะเลน
บอเลยครับฝึกเมียตามบ่อยาก
หรอ วิลลี่ ลี่ ลี่อยู่ปะ วิลลี่
วอลบักนะถ้าขึ้นรถรถน่าจะบินอ่ะ ต้องรีบตอบมาใช่
รอวิลลี่อยู่ปะ วิลลี่เสียงมึง
พี่ลี่เขาคุยกับสาวครับพี่โป
คุยกับสาวโอเคน้อง
ใช่ครับ
อายุเดี๋ยวต้องตามเพื่อนเข้าเมืองแล้วน้อง
ได้ครับเดี๋ยวผมตามให้
เฮียเฮียเฮียก็อยู่กับน้องเฮียกันเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอย่างเฮียก็ทักมากันเลยครับถ้ามีแบบเรื่องแบบ ตัวนี้นั่น
เดี๋ยวถ้าก่อนประเทศดีเดี๋ยวทัก
ตอนมาโทรก็ได้
จะได้สอบ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณเฮียนะครับขอบคุณเฮียโปโลนำนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม อืม วิลลี่ไม่อยู่ เรียกคนเข้าเมือง
ใครวะโอเคใครวะ
อะไรนะครับพี่
โอเคใครวะ
ว่าไงโปโล
ไอวายูครับน้องในแก๊งเนี่ยนะครับ เออเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหงากันอีกหลายวันเลยเพื่อนผมน่าจะต้องกลับมารันกันเหมือนเดิมปะจะได้ไม่เหงา ให้น้องๆมาเล่นงานกงงานแก๊ง แบบว่า
สวัสดีครับ
มาเล่นอะไรด้วยกัน
ได้
ต้องเรียกคนเข้ากลับเข้ามาเข้าเมืองละ ถ้าใครไม่เล่นก็ต้องเอาออกสล็อตก่อนอะไร
ก็ ใครเพื่อน
ไม่รู้
ใครเหรอ
ใครไม่รู้ครับ
เจอคนนี่แก๊ง ไม่มา
ในวอลเหลือ7คน
ไม่มากี่คนละหมายถึงว่า
ไม่มา
แบบออกไปแล้วอะ
แป๊บนึงครับ
มันจบ ยังไงหรอ
ประมาณ ไหนละ จอยอยู่เมื่อกี้
เขาเดินไปไหนละ
ไม่รู้
เขาบอกจงแจ้งไป
ไปไหนละ
เออว่ะกูก็พับจอย
วิ่งไปนู่นนะพี่
ทางไหน
ไปทางตรงที่แลนด์นะพี่ตรงที่เบิกรถแล้วหายไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ตายคืออะไร
มันจะเบิกรถออกไปแล้วพี่
โอเค ตอนนี้สล็อตเหลือ23แล้วก็ ถ้าจะแบบว่าเหลือแค่คนที่เล่นจริงๆก็จะประมาณแค่20แบบว่าเคลียร์
เคลียร์เลยเพื่อน
เจลาอะไรเงี้ยออก
เรียกยูโรเขามาคุยว่าอะไร
จอนอยู่ไหนเพื่อน
ยูโรสรุปไป JK ใช่ไหม
ไม่
มันไป test JK แล้ว
ไปหาจอนด้วยเลย
เอาตีเป็นออกไปก่อนก็ได้ ไป
กูนอนชีวิตเดียวตลอดกูอยู่กับมึงกูไม่เคยมีชีวิตที่สองเลย
ไป
อะไรกูเหรอ
เบิกรถดิ
ไอ้เหี้ยละ
ครับ
โอ้รถประมูลก็มีมันเบิกแต่คันนี้เนาะรถไปไหนเนี่ย
ไปไหนไม่รู้กัน
ขึ้นมาแบบ
พี่เจมก็ยังไม่ได้ปลดยังไม่โดนปลดแบนเลยมั้งเนี่ยโอ้ อุตส่าห์แบบว่าจะพาอีเบตแบบว่า รัน เพราะว่า ระหว่างนี้มันจะไม่มีอะไรทำพาอีเบตเล่นลี่อะไรเงี้ยเพราะว่าของมันก็ยังเหลืออยู่ไง แต่ว่าเซ็ต
พี่เล่มูดเลขอะไรอ่ะ
นักรบกูโดนแบน
พี่เล่